กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะกลับมาพบกับรายการ Time Out อีกครั้งหนึ่งนะคะโดยในครั้งนี้เรายังอยู่ในโหมดของการที่จะจัดดอกไม้ด้วยตัวท่านเองนะคะโดยในครั้งนี้ดิฉันก็ได้รับเกียรติจากน้องชายคนใหม่คือน้องต่อ นะคะแล้วก็ น้องสาวก็ยังเป็นคนเดิมคือน้องปาล์ม คราวที่แล้วเราเรียนไปในเรื่องของการจัดในลักษณะที่มันเป็น standard จริงๆเป็นรูปทรงกลมซึ่งจะใช้ได้ในหลายๆโอกาสนะคะถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยเขาก็จะใช้เป็น อยู่บน dining table บนโต๊ะอาหาร หรือตามมุมต่างๆของบ้านที่เราจะจัดใหญ่และเล็กว่าไปต่างกันนะคะ แต่ในวันนี้เนี่ยด้วยความที่ดิฉันคิดว่าเราเอาเรื่องของประเพณีและวัฒนธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็จะดีเหมือนกันก็คือว่าคนไทยชอบไหว้พระคราวที่แล้วดิฉันก็ได้พูดไปในเรื่องของการที่จะจัดดอกไม้ถวายพระซึ่งไม่ได้หมายความว่าเราจะจัดเป็นอย่างนี้เพื่อถวายพระอย่างเดียวแต่หมายความว่าเป็นไอเดียว่าถ้าเราทำอะไรที่เราทำด้วยตัวเองเขาเรียกการถวายดอกไม้ด้วยตัวเราด้วยความนอบน้อม อันนี้ก็เป็นเรื่องเข้าโหมดธรรมะนิดนึงเราจะกลายเป็นคนที่ มีกิริยามารยาทสวยงามแล้วก็เป็นคนมีกลิ่นตัวหอมอันนี้พี่ก็พูดแบบ เป็นความเชื่อโบราณเขานะคะแต่ว่าเราไม่ได้จะหมายถึงว่าให้คนที่ดูรายการเราเชื่ออย่างนั้นแต่ว่า เป็นเรื่องที่โบราณเล่าให้เราฟัง เพราะว่าเทวดาเนี่ยท่านชอบกลิ่นหอมๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราจัดถวายพระเนี่ยพวกหนูยังเด็กๆอยู่เป็นคนพุทธแต่ว่าอาจจะยังเล็กอยู่ ก็จะไม่อาจจะยังไม่ได้ทำคือสวดมนต์ไหว้พระทุกวันอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่เขาสวดมนต์ไหว้พระเนี่ย เขาก็มักที่จะอยากจะทำดอกไม้ถวายพระเอง ซึ่งส่วนมากเราก็จะใช้ดอกบัวแล้วเราก็มาประดิษฐ์ดอกบัวกันนะคะซึ่งพี่เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยชอบเห็นอะไรที่ง่ายเกินไปเอาดอกบัวปักแล้วก็ถวายเลยแต่ถ้าเราทำด้วยมือแม้กระทั่งการทำอาหารเหมือนกันถ้าเราทำอาหารถวายพระเนี่ยก็คือเราทำด้วยมือด้วยความประณีต ถวายท่านด้วยใจเราที่น้อมเนี่ยมันก็จะเป็นความน่ารักน่าเอ็นดู วันนี้ก็เลยไม่กล้าล้อน้องต่อเหมือนที่เคยล้อน้องอาร์ตไว้คราวที่แล้วว่า ผู้ชายจัดดอกไม้เนี่ยมันจะคือหล่อแล้วมันก็คือจะดูแล้วมีเสน่ห์แล้วก็คนที่จัดดอกไม้เก่งก็เป็นผู้ชายทั้งนั้นที่เป็น top designer นะคะ พวกผู้หญิงเนี่ยก็ทำได้ประมาณหนึ่งแหละแต่ว่าในความ เก่งหรือในเรื่อง creativity เนี่ยผู้ชายมักจะมีมากกว่าโดยที่ไม่ต้องเป็น อย่างอื่นเลยเป็นผู้ชายทั้งแท่งนี่แหละนะคะ เพราะนี้วันนี้พี่ก็จะสอนวิธีการที่ทีนี้ท่านท่านผู้ชมก็จะเห็นว่า ปากอันเนี้ยมันใหญ่ การที่เราจะปักดอกไม้ลงไปดอกไม้จะอยู่ยากมากจริงไหม
จริงค่ะ
มันจะอยู่ยากมาก ถ้าสมมุติว่าเป็น professional จริงๆ เขาจะมีเขาเรียกว่า chicken wire เป็นเล้าไก่อะจ้ะ แล้วก็เอาเล้าไก่เนี่ยขยุ่มขยุ่มแล้วก็มายัดใส่ไปในนี้
ค่ะ
แล้วก็มันก็จะมีช่องให้เราวางดอกไม้ได้ แต่ด้วยที่พี่คิดว่ามันเป็นเรื่องยากไปนิดนึงที่จะสอนซึ่งในอนาคตถ้ามีคนสนใจแล้วอยากให้เราสอนเราก็จะสอน แต่เรามีวิธีอื่นที่ท่านผู้ชมอยู่ที่บ้าน ซึ่งมันก็ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องไปหาซื้อ chicken wire มาทำ เราก็ใช้นี่ค่ะ สิ่งที่เรามีในบ้านเราก็คือ สกอตเทปนะคะ ที่สำคัญที่สุดเนี่ย คราวที่แล้วพี่ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ turning table ซึ่งมันเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากสำหรับการทำดอกไม้ เวลาเราทำดอกไม้เนี่ย เราจะต้องดูทุกมุม คราวที่แล้วพี่สอนน้องปาล์มแค่ว่าให้ถ่ายรูปดอกไม้ของตัวเอง เราจะได้เห็นมุมต่างๆ แต่ถ้าเราจัดดอกไม้จริงๆเนี่ย ก็จะโต๊ะประมาณนี้ค่ะ เราใช้ turning table ซึ่งอันนี้โฆษณาให้อีเกียเขา สี่ร้อยห้าสิบ โดยประมาณนะคะ บวกบวกหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะคะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราก็จะใช้อันนี้เป็น turning table ทีนี้เราจะทำยังไงกับมันที่เราจะทำให้มันเป็นช่องคล้ายๆ chicken wire พี่จะให้น้องๆลองทำดูเท่านั้นแหละนะคะ ลองทำให้ได้ดูว่าจะทำได้ไหมยากไหมนะคะ วิธีการก็คือเราวัดปากมัน เราก็ประมาณการเอาว่าปากของเขาเนี่ยประมาณนี้เราเหลือที่ไว้นิดนึง ที่เป็นสกอตเทปเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยเราจะใช้เขาเรียกว่าเทปของดอกไม้ flower tape เนี่ยมันจะแน่นกว่าน้องปามลองจับสิ มันจะแน่น
อ่าใช่แน่น
ค่ะแต่ทีนี้ความความเสี่ยงของเขาเนี่ยก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราใบเราเนี่ยไม่สามารถไปปิดขอบเนี่ยได้
ค่ะ
คนก็จะเห็นขอบมันง่าย พี่ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นอย่างนี้และเพื่อวัตถุประสงค์ในความง่ายด้วยในการที่เราอยู่ที่บ้านหรือที่ทำงาน
ค่ะ
เราก็ไม่ต้องมาหาซื้อของแบบนี้ซึ่งมันก็หาซื้อยากใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ปิดให้มันเป็นลักษณะที่มีช่องเยอะหน่อย ยิ่งมีช่องเยอะมันจะยิ่งช่วยทำให้เราเนี่ยปักดอกไม้โดยที่เขาเอ่อมีที่ของเขามีช่องให้เขาอยู่เขาจะไม่ล้ม ทีนี้ถ้าคนชำนาญชำนาญเนี่ยเขาปักไปอย่างเงี้ย จริงๆเราจะปักเราจะเราเราจะแปะอีกหลายๆอันนะคะ
ค่ะ
ถ้าคนที่เขาชำนาญเนี่ยเขาก็จะทำตรงเนี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บท่านผู้ชมเห็นไหมคะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อย่างนี้ เพราะว่าการทำอย่างนี้เพื่ออะไร เดาสิ น้องปาล์ม พี่ทำเพื่ออะไร
ตรงนี้อะค่ะ
คะ
นี่ทำไว้เพื่อ ยึดตัวดอกไม้
เพื่อทำให้ช่องว่าง
ค่ะ
ในการวางดอกไม้มีเพิ่มขึ้นค่ะ
มีเพิ่มขึ้นอ่า โอเคค่ะเพราะว่า
เพราะถ้ามันเป็นใหญ่ๆอยู่อย่างนั้น มัน มัน
ค่ะ
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยก็เล็กพอใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เพื่อให้มีช่องว่างเพิ่มขึ้น เราก็จะทำเป็นตาราง เขาเรียกว่ากริดนะคะ โดยที่พี่ทำไว้ให้แล้วแหละ
ได้
พี่หลอกให้ลองทำดูนะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่พี่ทำไว้ให้เนี่ย พอทำเป็นกริดเสร็จเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย อยากให้ ถ้าเป็นไปได้นะคะ อยากให้ล้อม ล้อมอันนี้อีก นะคะ ล้อมมันเข้าไป เพราะอะไรเพื่อที่จะให้เขาอยู่แน่ๆ แล้วก็ไม่หลุด เพราะพอเวลาดอกไม้หรือใบไม้เนี่ยเขาเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็จะไม่เห็น มองไม่เห็นนะคะ แต่จริงๆพี่ทำไว้ให้แล้ว ก็ เราก็จะได้ดำเนินการสอนต่อไปได้ ถ้าอย่างนั้นเราจะใช้เวลามากเกินไป
ค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะ มันก็จะเป็นกริดแบบนี้ ก็จะมีช่องเยอะแยะ ซึ่งถ้าเราใช้ chicken wire มันก็จะเป็นตะแกรงนี่แหละจ้ะ แล้วก็
ค่ะ
เดี๋ยวก็มันมันก็จะตำนิ้วเอา เราก็ต้องรู้จักวิธีขย้ำ แล้วก็ยัดมันลงไปในนี้ แล้วก็ใส่น้ำ อันนี้ก็คือหนูทำอย่างเงี้ย หนูไปซื้อคริสตัลสวยๆ หนูเอาไปไว้หัวนอน ถ้าคนที่อะไรนะคะ มีคุณพ่อคุณแม่ก็น่ารัก หรือถ้ามีแฟนก็เอาไปไว้ในที่หัวนอนให้ แฟนเวลาต่อจีบสาวตื่นขึ้นมาก็ผมทำดอกไม้นี่มาให้อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น ทีนี้ใบที่เราจะใช้เนี่ย พี่ก็ยังเหมือนเดิมก็คือว่า พี่จัดดอกไม้ด้วยความ ขาดเสมอเลย เพราะว่าบ้านเราเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีใบไม้ ที่เหมาะหรืออย่างที่ใจพี่อยากได้ เพราะนั้นก็จะเป็นใบไม้อะไรก็ได้มั่วไปหมดเท่าที่ตลาดเขามีขาย เพราะเราจะไม่ได้ไปซื้อของที่ที่เลือกได้อย่างใจ ไม่ไม่ ไม่เหมือนเมืองนอกที่มันมีหลากหลายใช่ไหมคะ ทีนี้ที่พอเราทำอย่างนี้แล้วดอกไม้จะอยู่ได้เนี่ยเขาก็จะอยู่ได้ด้วยด้วยน้ำใช่ไหมคะ คราวที่แล้วที่พี่พูดเรื่องการเติมอันนี้
ค่ะ
นะคะ น้องปาล์มจะลองแบ่งกับน้องน้อง
ได้ค่ะ
ต่อคนละครึ่งก็ได้ใส่เข้าไปในนี้ ตัดมันออกเลยจ้ะ แล้วก็แบ่งกันคนละครึ่ง ของพี่ๆก็จะเพื่อการสอนพี่ก็ไม่ได้ใส่ แต่ให้ให้หนูทำให้ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังดูหนูใส่ไปในนั้น ออของน้องต่อก็มีแล้ว นั่นนะคะ นั่นก็คืออาหารของดอกไม้นะคะ ก็คือสิ่งที่จะทำให้ น้ำเนี่ยเขาแช่ดอกไม้ได้ วิธีการก็คือหนูทำไมมันถึงต้องเป็นยาวๆอย่างนี้
ค่ะ
ก็ด้วยเหตุผลที่ว่าจะได้เทลงไปแล้วไม่เปียก เพราะถ้าเปียกแล้วสกอตเทปของเรามันก็จะเสียหายใช่ไหมคะ
ค่ะ
เทลงไปประมาณนี้เศษสามส่วนสี่ นะคะ นะคะทิปอันหนึ่งที่พี่ได้มาจากการเรียนที่ต่างประเทศก็คือว่าเวลาที่เราปัก ปักใบเนี่ยไม่ได้ไม่ทราบว่าพี่ได้สอนพี่พันธุ์หรือเปล่าถ้างั้นพี่พันธุ์ฟังไปด้วย คือเขาบอกว่าเวลาเราปักดอกไม้เนี่ยเขาอยากให้ดอกไม้มันชน ชนกับ แก้วเนี่ยค่ะ ใบไม้เนี่ยค่ะชนกับแก้ว พยายามให้มันชน ด้านข้าง ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน อาจจะเพื่อต้องการให้กินน้ำได้หรือยังไงสักอย่างหนึ่งนะคะ บางทีฝรั่งก็พูดเหตุผลมาแต่ไม่ พูดวิธีมาแต่ไม่บอกเหตุผลเรานะคะเราจะทำยังไงก็ แล้วแต่เราเราจะใช้ใบอะไรน้องปาล์มเลือกได้ตามใจ อันนี้พี่ยังไม่ได้สอนการทำแบบ เขาเรียกอะไรนะคะในลักษณะของการ วนแต่น้องปาล์มสังเกตไหมว่าพี่เนี่ย พี่จะซ้อนทับข้างบน
อ๋อ
พี่จะซ้อนทับข้างบนเพราะเรายังไม่ได้สอนในเรื่องการสปายสไปรัลตัวดอกไม้นะคะ ยังไม่ได้สอนการทำสไปรัลตัวดอกไม้ นะคะ ใบไหนมีก็ใช้ใบนั้นไปก่อน เท่าที่หนูอยากได้ด้วยนะ ไม่มีรูปแบบแต่จริงๆก็คือกลมอย่างที่เราคุยกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่อันนี้เราทำแบบชนิดที่เรียกว่า เราไม่ เราไม่เขาเรียกอะไรคะเราไม่มีรูปแบบและที่สำคัญที่สุดอย่าให้ใบของใบไม้เนี่ย เนื้อที่เราเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่าให้ใบของใบไม้เนี่ยลงไปเด็ดขาด คราวที่แล้วเราใช้ Oasis ใช่ไหม
ค่ะ
พี่ก็ไม่ได้เน้นย้ำเรื่องนี้ เพราะว่าถ้าใบของใบไม้เข้าไปคลอโรฟิลที่มีอยู่ในใบไม้มันจะทำให้ อ่าอันเนี้ยพังเร็วนะคะ พี่ก็อาจจะใช้ใบของพี่แบบ เอ่อเลื่อยเปื่อย ไปเรื่อยๆตามเท่าที่มีท่านผู้ชมท่านฟังก็จะงงเอ๊ะยายคนคือตามตำราเนี่ยเขาบอกว่าใบเนี่ยควรจะไม่เกินสี่ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ใช้ของเราไปตามที่มันพอจะมี นะคะ เหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดก่อนที่เราจะจบเทปนี้ก็คือเราจะปัก ให้เขา ปิด ไอ้ตัวที่เราผ่าทำไว้ด้วย ใช่ไหมคะทีนี้อย่างเงี้ยมันใหญ่ไปเราก็เอาออกหน่อยนึง เนี่ยค่ะ ถ้าพี่ก็จะซ้อนบนมัน เพื่อทับเขาลงไป ทับเขาลงไปอย่างนี้ ให้เขาอยู่ได้ ก็มาค่ะ วันนี้พี่ก็คิดว่าน่าจะพอเหมาะสมแก่เวลา เดี๋ยวเรามานั่งทำใบให้เสร็จกัน แล้วก็มาพบกับท่านผู้ชมใน episode ต่อไปว่าจากการที่เราทำแล้วให้มันเป็นวงซ้อล้อมรอบกัน มันจะเป็นยังไงค่ะ แล้วพบกันนะคะ วันนี้ episode นี้ลาไปก่อนค่ะ พบกัน episode ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ